พี่ฝนไม่เคยไลฟ์ขายของเลยเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะตกไปเนาะ
ค่ะ แสดงว่าพี่ฝนรู้ข่าวนี้มาเห็น
อืม
รู้
มาแล้ว
เห็นมาแล้ว
ตอนเห็นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้
ที่มีคนเข้ามาเม้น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 
ก็ไม่รู้สึกยังไงเพราะมันไม่ใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อย่างข่าว
เพราะว่าเราคิดว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้ดีแล้วก็
อืม
ถ้าสื่อ social เนี่ยถ้าเรายังเล่นสื่อ social อยู่เขาก็จะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ซึ่งพี่ฝนก็มีงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็มั่นใจว่าอุ๊ยเราไม่เคยไลฟ์ขายของเราไม่เคยไลฟ์ขอเงิ
อืม
เออ
นแฟนเพลงเราไม่เคยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวเหมือนว่าพี่ฝนมีข่าวว่าพี่ฝน
ค่ะ
มีข่าวว่าเราจะขายบ้าน
จะขายบ้านใช่ไหมคะ
อุ๊ย
บ้านข่าว
อืมเรื่องนี้เป็นยังไงครับพี่
เอ่อ เรื่องนั้น เคยพูดนานมาแล้วแต่ว่ามีคนมาถามว่าเอ๊ะบั้นปลายชีวิตจะไปอยู่อะไรยังไงหมายถึงบั้นปลายชีวิต
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
บั้นปลายชีวิตเราก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราอยากไปอยู่แบบบ้านสวน
อ๋อ
ในบั้นปลายนะก็คือตอนนี้ยังทำงานอยู่
อืม
ก็คือว่าบั้นปลายชีวิตเราอยากไปอยู่บ้านสวนเขาถามว่าอ้าวแล้วถ้าไปอยู่บ้านสวนแล้วบ้านหลังนี้ล่ะอ้าวบ้านหลังนี้ถ้าเราไม่ได้อยู่เราก็ขาย
อื
อา
อันนี้ขายไปหรือยังพี่
ยังเพราะว่าพี่ฝนยังไม่บั้นปลายไง <chuckles>
อ๋อ อืม
อ๋อคือ
อืม
อามัน
แค่วางแผนไว้ใช่ไหมคะ
ใช่วางแผนว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบบั้นปลายชีวิตเราอะเราชอบแบบชอบปลูกต้นไม้ชอบทำสวนเราอยากไปอยู่แบบพอเพียงเหมือนที่ในหลวงท่านสอนน่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะมีสวนมีบ่อ
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
ปลูกเลี้ยงปลานู่นนี่นั่นคือครบวงจรอะไรประมาณเนี้ยแต่นั่นคือบั้นปลายชีวิต
ตัว
อ
ซึ่งตอนเนี้ยยังไม่
ของพี่ฝนตั้งไว้ไหมครับว่าต้องอายุ
า
ต้องอายุเท่าไหร่
เท่าไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อยากได้ช่วงไหน
อยากได้ช่วงไหนพี่ฝนว่าไม่รู้สิว่าอยู่ที่ว่าเรา
อืม
อยู่ในวงการเนี่ยยังมีคนต้องการฟังเพลงจากเราอีกนานแค่ไหนอะตอนนี้ก็49จะ50แล้วอะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ60ไหมหรือยังไงอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย
อืม แต่ อืม
คนก็ยังแบบเฮ้ยยังแบบว่าจ้างเราไปร้องเพลงยังแบบยังมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเราก็เลยเหมือนกับเราดูอายุงานของเราดีกว่าว่าเมื่อไหร่ที่งานมันเริ่มเบาเริ่มซาเริ่มจางแล้ว
ค่ะ
แล้วพร้อมที่จะแบบให้เด็กๆแล้วแล้วเราค่อยว่ากันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ด้วยความที่ plan นี้มันมาไว
อา
คนรู้ไวมันก็เลยกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยพี่
อีกเรื่องคนก็โยงเพราะว่ามันมีเพจ
อา
อืม
หนึ่งออกมาแฉว่า
อา ค่ะ
นักร้องสาวเสียงด
อืม
ี
ค่ะ
ถังแตกไถเงินแฟนคลับไถของ
ค่ะ
อืม
แฟนคลับอย่างเงี้ยหลายคนก็โยงมาเป็น
อ๋
อ๋อ
ที่เรา
อ
มีชื่อพี่ฝนติดอยู่ด้วยพี่ฝนอยากจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ติดอยู่ในโผ
ก็เห็นบอกว่าชื่ออยู่บนฟ้า
บ้าง
อา
เออ
แต่ว่าพี่ฝนไม่ได้อยู่บนฟ้านะพี่ฝนตกลงมาข้างล่างแล้วเออลง
ตกแล้ว
เออ
คือไม่เป็นไรแล้วแต่จะโยงไปแต่ว่าพี่ฝนบอกเลยว่าพี่ฝนไม่เคยไลฟ์ขายของเลยเ
ค่ะ
อืม
พราะฉะนั้นอันนี้น่าจะตกไปเนาะ
แสดงว่าพี่ฝนรู้
อืม
อา
ข่าวนี้มาเห็นมาแล้ว
รู้ เห็นมาแล้ว
ตอนเห็นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้
ที่มีคนเข้ามาเม้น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 
ก็ไม่รู้สึกยังไงเพราะมันไม่ใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อย่างข่าวนี้ตัวของพี่ฝนเห็นเองหรือว่ามีแฟนคลับส่งมาให้ครับพี่
เออว่าไถของแฟนคลับไถเงินแฟนคลับอะไรอย่าง
อืม
ใช่ๆๆแฟน
เงี้ยค่ะ
อืม
คลับส่งมาให้อะไรเงี้ยแต่เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยแม่ไม่เคยไลฟ์ขายของคือแม่ไม่เคยขาย
อืม
ค่ะ
ของอะไรประมาณเนี้ยอา
อืม ตัวของแฟนคลับเอง save ความรู้สึกของพี่ฝนยังไงหลังจากตกเป็นข่าวครับพี่
อื จริงๆเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เชิงว่าเข้าไปต่อว่าให้เราหรือว่าไป
ค่ะ
save เราอะไรยังไงเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่เราไง
ค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะเดือดร้อนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าก็แค่ขำๆกันอะไรประมาณเนี้ย
มีคนโกรธแทนไหมครับพี่ฝน
โกรธแทนเหรอ
มีคนโกรธแทนพี่ฝนไหม
แบบแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเหมือน
ก็อาจจะมีบ้างแบบแค่แบบว่าฉุนๆว่าทำไมเอาเราไปโยงด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ใช่เราอะเราก็ไม่รู้จะโกรธไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม ตัวของพี่ฝนเองจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากพอมันเป็นข่าวค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เนาะพี่เนาะ
คนมันโจมตีแบบ
อืม
รุนแรงเหรอ
เออ
หมายถึงว่าคอมเมนต์มันโจมตีมัน
มัน
เออ
ทำให้คนเข้าใจผิด
พาดพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้ดีแล้วก็ถ้าสื่อ
อืม
Social เนี่ยเราถ้าเรายังเล่นสื่อ Social อยู่เขาก็จะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ซึ่งพี่ฝนก็มีงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าหนังหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็มีงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เราก็มั่นใจว่าอุ๊ยเราไม่เคยไลฟ์ขายของเราไม่เคยไลฟ์ขอเงิน
อืม
เออ
ขอเงินแฟนเพลงเราไม่เคยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวของพี่ฝนเองเสพคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาไหมคะ
โซเชียลอะค่ะ
อ่านนะคะอ่านแต่ว่าเราก็พิจารณาว่าอันนี้มันใช่หรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่เราก็อย่าไปโกรธอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันใช่เราก็อย่าไปโกรธเพราะมันใช่สรุปแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องโกรธเพราะว่า
มี
ก็คือปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านค่ะเราไม่อยากเสพเอาอะไรที่มันมาบั่นทอนจิตใจเราเราอยากจะให้เราแบบว่าคือเราทำงานแต่ละวันเราก็เจอปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
อืม
ไม่อยากจะเอาปัญหาตรงเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาอะก็คือมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นมากวนใจมากกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะไป
อืม อย่างก่อนหน้านี้ตัวพี่ฝนเองไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจงอย่างเงี้ยคน
โฟกัส
หลายคน
ก็เข้าใจผิดเออ
ยังเข้าใจผิดอยู่อะค่ะ
อา
มันพี่ฝนมาเออกระทบอะไรกับตัวพี่ฝนไหมครับ
ก็ถือ
ไม่กระทบนะคะเพราะว่าอย่างเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมเราก็ยังแบบว่าเราก็ยัง
อืม อืม
happy กับชีวิตเรายังมีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าอย่างงั้นก็ถือโอกาส
ชี้แจง
บอกชี้แจ
ชี้แจงเลย
<chuckles>
งตรงนี้เลยนะคะว่าพี่ฝนไม่เคยไลฟ์ขายของแบบ
เออ
ซื้อนะคะซื้อนะคะ
เออ
ไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะซื้อช่วยเหลือหน่อยไม่เคยเลย
อา อืม
แต่ถ้าแบบว่าจะไลฟ์ขายก็คือจะขายแบบสินค้าที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ที่เขาให้เราไลฟ์เราก็แบบเรามีสินค้ามานู่นนี่นั่นก็คือเป็นไลฟ์ปกติแต่ไม่เคยที่จะแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเงินขอเงินอะไรอย่างเงี้ยไ
ไม่เคยไปขอเงิน
อืม
ม่เคยอันนี้พูดแบบขอชี้แจงเลยว่าไม่เคยขอเงินใครเพราะ
ใคร
อย่างส
ฉะนั้น
อืม
ข้อนี้ตกไปเนาะ
ค่ะ
อืมอย่างศิลปินดาราคนอื่นเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆถ้ามันรุนแรงเขาจะจัดการด้วยการที่แบบว่าเก็บหลักฐานไป
อาจจะ
เก็บหลัก
ฟ้อง
ใช้
ฐานไป
นู่นนี่นั่นเอกสาร
กฎหมายมาช่วยอะไร
ฟ้อง
อาตัวของพี่ฝนเองมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อย่างเงี้ย
ก็ ถ้าสำหรับบางคนที่เขาอาจจะแบบเหมือนกระทบ
ค่ะ
อืม
กับงานแล้วก็ทำให้เขาอาจจะเสียโอกาส ในเรื่องงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างค่ะเขาอาจจะเสียผลประโยชน์เขาอาจจะฟ้องพี่ฝนว่าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล
แล้วพี่ฝน
ของแต่ละคน
ตัวของพี่ฝนเอง
แต่
เล็งไว้ไหมคะ
คิดจะดำเนินการไหมคะ
เพราะว่ามันไม่จริงเราก็ไม่รู้จะฟ้องอะไรแล้วก็เราก็ยังทำงานอยู่ปกติแล้วก็
อืม
ในเรื่องงานต่างๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เห็นการทำงานของเราแล้วเขาก็
อืม
คือไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาหรือว่ามันเป็นอุปสรรคอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่มันแบบ คือในความรู้สึกเรามันยังไม่มีอะไรรุนแรงนะในความรู้สึกเรานะ
ค่ะ
มันก็ยังไม่กระทบกับงานแต่ถ้ามันรุนแรงหรือว่ากระทบกับงานหรือว่าต้องเราสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เพราะคำคอมเมนต์นี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อ่า
อื มสุดท้ายพี่ฝนอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับที่ช่วยปกป้องและ
ซัปพอร์ต
support ช่วยกันปกป้องพี่ฝน
support พี่ในเรื่องนี้อืม
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่รักพี่ฝนแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจพี่ฝนนะคะแล้วก็ติดตามและให้กำลังใจพี่ฝนมาโดยตลอดนะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็พี่ฝนสัญญาว่าพี่ฝนจะทำผลงานที่ดีๆออกมาแล้วก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะจะไม่ให้แฟนเพลงหรือแฟนคลับเนี่ยผิดหวังในตัวพี่ฝนอย่างแน่นอนค่ะ
สวยงาม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ